สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตาม ช่อง YouTube คนทำเกษตรนะครับหรือว่าช่อง YouTube จ่าไหวทุ่งนาพาฝัน วันนี้นำเงาน้อยมาซ้อมมวยที่ค่ายสิทธิ์หม้อน้ำขอบคุณช่างถามหม้อน้ำนะครับที่ให้โอกาสเงาน้อยนะครับต่อยรายการต่างๆและก็ครูนุ่ยอลงกรณ์มวยไทยนะครับที่ให้โอกาส ฝึกซ้อมเงาน้อยด้วยนะครับวันนี้จ่าไหวนำเงาน้อยมาซ้อมที่ค่ายสิทธิ์หม้อน้ำดูบรรยากาศกันไปเลยครับ
เร่ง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 
แทงมาเร็ว โอ้ยแทงมาเร็ว โอ้ยซ้ายเร็ว โอ้ยตีขวาขึ้น
หนึ่งพัน
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ตอนนี้จ่าไหวทุ่งนาพาฝัน วันนี้นำเงาน้อย วันนี้มาซ้อมมวยที่ค่ายสิบหม้อน้ำขอบคุณช่างถามหม้อน้ำด้วยนะครับ ที่ให้การสนับสนุนเงาน้อยชกด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณครูนุ้ยครูนุ้ยอลงกรณ์มวยไทยนะครับ ที่ให้การสนับสนุนเงาน้อยต่อย วันนี้ ติดตามติดตามติดตามจ่าไหวทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดินด้วยนะครับ